นี่ ผู้ทางผู้กะ จ้ะ นี่
เลย
แล้วก็ทางพูนก็ ตื่นกันไป โอ้ย โอ้ยขาเห็ดอวบๆนะ ดอกอวบแห้งอยู่ตรงเนี้ย
หน่อยๆ เพราะว่าผีเห็ดเขาสิง <laughs> เก็บเติมกันไปแต่ละหมู่ อุ้ยงามแฮงครับเจออีกแล้วเจออีกแล้วสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อครับอ่ะน้องอิ๋ว
สวัสดีจ้าใส่ถุงมือ <laughs>
<laughs>
พาพี่น้องมาส่องหากลางคืนกันอีกแล้วพ่อพี่น้องจ๋า
แม่นครับมาฮอดก็พอเลย
ต่อ แม่นบึ้งไหม อุ้ย
โอ้ย
มีฮอตโตบาน
แม่นอยู่ครับ
ผู้ฟ้าผู้ก็มีจ้ะ นี่แหละขนาดมาหากูมืดเลยยังมีได้ลอดสายตาให้บานเบิ่งดู โทษไผดีล่ะ
<laughs>
โทษต้องอยู่กับพี่ฟิล์ม
มาซุมื้อเดี๋ยวนี้
ขนาดสองคนสี่ตาได้นี่พ่อพี่น้องจ๋าโอ้ยเซลฟี่เซลฟี่สวยเนาะ
แม่น
บานจักหยัง เอายังจ๊ะ
อ่ะลุยเลย
เซลฟี่ยัง น่าจะมีขึ้นเพิ่มอีกคน ดูจ้ะ ดูว่าขาสียาวสำเร็จ โอ้ยาวอยู่นะขางามเนาะ เรียวสวยจ้ะ
แม่นครับ ดอกพอดีงามโอ้
เบิ่งเรียวแบบ โอ้ย สวย สี่หาดอกแกงอิ่มนี่อันนี้ก็สีบานเดี๋ยวเราค่อยมาเอาไปเอาจูมก่อน
แม่น
ตรงเนี้ยผู้
แม่นพู้นยาวไปทางพู้นเลย
ดอกเดียว
มีดอกเดียวบ่ทางพู้น
บ่รั่วจ้ะยังบ่ได้เปิด
ต้องเปิดเบิ่งเดะนี่
มาฮอดก็เอาเลยยังบ่ได้เปิดเลย
แม่น
เอาเลยจ้ะ แต่ดอกสวยมาก ดอกบานเดี๋ยวค่อยเอาสุดท้ายเพื่อนเหมือนเดิมจ้ะ ดอกบานต้องไว้ข้างล่างเพราะว่า เพื่อนจังบ่เปื้อนเนาะ ขาเพื่อนอยู่นี่ป่ะหรือว่าคนละดอกอุ้ย
โค้งบ่ นี่เด้ถูกทับ
พี่ฟิล์ม คนละดอก
อืม
พุ่น เก็บเอา
นี่ดิ
โอ้ จุ่ม เฮ้ย ถ้าเปิดนี่ก็สิพอได้เก็บอยู่ได้นี่พี่ อยู่ว่า อ่ะ แป๊บนึงจ้ะ ยก เบิ่งพุ่น โอ้ โอ้ย เก่งจัง เห็นไหม เอาออกได้บ่นี่ ดอกบาน ตามเอาจูมก่อน พูดถึงว่ามันเป็นจูมที่มองยากเนาะ เราก็ปล่อยให้เห็ดบาน
แม่นอยู่
เจอเองเห็ดอะ อันไหนของพี่น้องวัยรุ่นนอนน้อยหาเห็ดเนาะ แต่ละมื้อ เห็นแน่บ่เห็นแน่ เน้นมาดูเอา มาดุดุมันหักเจอเองแหละ
แม่น
เน้นมาดุ มาอยู่หั่นแหละ อันมื้อหนึ่งเลาะหลายรอบ เอาปวกกินแต่มันมาต้องไฟแล้วมันก็เข้าดังเฮา โอเค อุ้ย หอยคัน เอาไปแกงได้บ่ นี่สวยบ่ เฮ้ย พี่น้อง
เฮ้ย เสียงขาแม่นบ่
โอ้ย เป็นหลังไอ้ค่อมบ่คนห้อง โอ้ แกงนี่ สวยงาม
คือมาขึ้นดอกเดียวเนาะเนาะ
ขึ้นหางหมู่ โอ้ย สวยมาก
สาม สอง สาม
มาจ้าพี่น้อง มาเอาดอกบานปิดจบหมู่นี้ค่ะ ไปเลาะกันต่อ ดอกบานน้องอิ๋วก็สิบ่ได้เอาขายาวคือเก่าเด้อจ้ะ สับได้เลย สวยนะ ทั้งจูมทั้งบาน ถ้าบ่เห็นแบบมื้อนี้หามื้ออื่นก็บานแล้ว
แม่น
ต้องฟ้าวหาให้มันเห็นมันจะงาม ตัวเด็กจักสิเห็นบ่เห็น <laughs> เห็นแน่บ่เห็นแน่
เอา ไปกันต่อครับผม
ไปจ้า พี่น้องมาเจอกันอีกแล้ว หม่องเก่าค่ะพี่น้องจ๋า รอบที่แล้วมาเก็บกัน เมื่อวานนี้ก็มาเก็บ ก่อนหน้านี้มาเก็บสองสามดอก พ่อแม่พี่น้องสิเล่าให้ฟัง ก่อนหน้านี้มาเก็บสองสามดอกก็ฮู้เลยแหละว่าเพิ่นสิขึ้นเพิ่ม บัดใดแท้ บัดมื้อใหม่มาเพิ่นมาเก็บก่อน อันนี้ก็สิมาเก็บของเก่า ของเก่าทั้งมันขึ้นเพิ่ม ว่าสิก็ได้เนาะ มา ลุยเลย ดอกใหญ่ๆ จ้ะ ที่แรกอิ๋วมาเจอไว้สองสามดอกจ้ะ แบบรอบแรกๆ เลยเจอก่อนหมู่ แต่ว่าเพิ่นน่ะมาส่องหากลางคืนมื้อใหม่มา เพิ่นก็เลยมาเก็บปะน้องอิ๋ว แต่นี่เพิ่นสงสัยเพิ่นบ่มาเบิ่งอีก เพิ่นละขึ้นเพิ่มเนาะ ดอกเห็ด นี่เพิ่นบ่ได้มาส่องเบิ่งอีก เบิ่งทรง เฮานี่มาส่องทุกวัน เก็บของเก่าทุกวัน
พอได้เติมกันอยู่
แม่นจ้ะ อีดิงเด้ อีดีเด้ มาหาเลาะเก็บของเก่านี่แหละ ได้เยอะ โอ้ย ขาเห็ดอวบๆ ขาวๆ แบบนี้เลย ดอกก็ใหญ่ๆ นะ พื้นที่ก็บ่ค่อยอำนวย
แม่นครับ พากันย่างมาพ้ออีกแล้ว <laughs>
จักหมู่อีกละคลิปนี้ เบิ่งจ้ะเห็นดอกงามงามไหม อันพ่อหม่องละดอกสองดอกอีกคือเก่า
แม่นครับ
หาหกดอกค่ะพี่น้องจ๋าเหมือนเพิ่นขึ้นบ่สุดปานใดเนาะ เบิ่งดอกขึ้นไหม ผู้ฟ้าผู้กันเห็นแต่ขาขาวๆ เห็นไหม
นี่
เก็บตึง
ก็สิแนมยากอยู่ครับหม้องนี้
ยังไม่ได้เปิด เก็บตึงกันไป
แม่น
หม่องละเล็กหม่องละน้อยจ้ะ ดอกอวบแห้งอยู่ตรงเนี้ย โอ้ยพ่อพี่น้อง มันขนาดดอก เฮ้ย
เอ้า
บ่เห็น
นึกว่าน้องอิ๋วเห็นแล้วเดะนั่น
บ่เห็น
จั่งซี้แหละครับ คนบ่ได้นอน <laughs> เกี่ยวบ่
คนนอนน้อย คนนอนน้อยเนาะ
คนนอนน้อย
ห่วย อุ้ย
แน่นติดรากเนาะ นอนน้อยแต่นอนนะ ช่วงนี้ก็สิ นอนน้อยหน่อยๆ เพราะว่าผีเห็ดเข้าสิง <laughs> โดยเฉพาะน้องอิ๋วครับพ่อแม่พี่น้อง
นอนบ่หลับ
นอนบ่หลับกระสับกระส่ายบ่ได้เก็บเห็ดเด้เนาะ
แม่น กระซับกระส่ายอีหลีแหละ ยิ่งถ้าปกไว้นะแบบ
แม่น
อยู่นอนบ่ได้กินบ่อิ่ม
เดี๋ยวเราต้องนั่นเนาะ ไปนอนเฝ้าเลยเนาะ
นะพาพี่น้องนอนเฝ้าเห็ดบ่
เก็บเห็ดพอพ่อพี่น้องอั่น พาไปนอนเฝ้าเห็ดกางเต็นท์ท่าเลย นี่ครับอีกฝั่งหนึ่งครับแม่นออกบ่หลาย
ออกบ่หลาย
ออกพอได้เก็บตื่มกันไป
มันจะออกเพิ่มอีกอยู่ดอกมันที่จริงตรงนี้มันออกเยอะทุกปีนะ อยู่ได้เก็บกับแม่ติ๊กปีที่แล้วก็เลยจำเอา น้องอยู่กับวิธีหาน้องอยู่กับคือเก่าพี่น้อง หาเราเก็บหม่องตัวเองเคยเก็บ ปีที่แล้วเก็บกับแม่ได้ทุน ออกแล้วเด้อแม่ติ๊กเอ้ย
มาเด้อ
หม่องที่เฮาเก็บนำกัน เพิ่นบอกน้องอยู่ตลอดได้ไปเบิ่งแม่เด้อหม่องนั่นหม่องนี่นะแม่ เพิ่นย่านน้องอยู่ลืม หม่องที่ได้เก็บกับเพิ่นจังซี่นะ เพราะเพิ่นสิออกที่เดิมทุกๆปีเห็ดชนิดนี้ ดอกอวบขนาดขาขาวๆ
ดอกเพิ่นงาม
แต่ทุกปีเพิ่นสิอุ้ย ลามไปข้างล่างก่อน
นี่ก็สิเป็นผลงานของเฮาครับผม เก็บเติมกันไปแต่ละหมู่ อุ้ยงามแฮงครับ
เก็บเล็กผสมน้อยกันมาเรื่อยๆได้
แม่น
อุ้ยงามเนาะ
งามงาม
มากันต่อจ้ะ
ลุยกันต่อครับโอ้ยพ่อแม่พี่น้อง คนสิหมานเนาะหมานอยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง มาพ้ออีกแล้วน้องอิ๋วเป็นคนพ้ออีกแล้ว
ตาดี
จั่งแม่นตาดีครับ
แต่ก็บ่ค่อยหลาย
แม่นครับ แต่ว่างามอยู่
ดอกเขาพอดีสวยแต่ก็เก็บอันตื่มกันไปอีลิกปิ๊กป๊อกไปค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งนี่ นี่ผู้ทางผู้กะ จ้ะ
เลย
แล้วก็ทางพูนไกลๆพุ่น
แม่นครับ
เอานี่ก่อน
ขึ้นทีละย่อมเนาะพอได้เติมเนาะน้องอิ๋วเนาะ
พอได้คันเขียวซื่อๆนี่
แม่นอยู่
เก็บ ตื่มกันไป โอ้ยขาเรียวสวย
แม่น
ดินกำลังแตกมันสิขึ้นเพิ่มอีกอยู่ดอกจ้ะ โอ้ย พูบัดนี้ ไกลๆพู ไปออกย่างไกลหมูมาเอาดอกเดียวนี่ก่อนค่ะ
ขึ้นห่างๆกันเนาะทางนี้เนาะ
แนมมาเห็นแต่ขา ขาวอ่อน ขาอ่อนเฮ็ดขาวจั๊วะ
ดอกคันเดียว ขาตรง
สวยมากเลย อวบ ค่ะ ขาเลี้ยวแน่เลยขาเลี้ยว
อยู่จั่งใด <laughs>
ขามาทางนี้ นี่ นี่จ้ะ มาเบิ่งผลงานของเราคลิปนี้พ่อพี่น้องจ๋า
อุ้ย
เด้อ เก็บตื่มกันไปหมู่ละเล็กหมู่ละหน่อยพู้นนะ
แม่น
อู้ยได้เยอะอยู่เด้อจ้าพี่ มีแต่ดอกสวยๆบานแน่ตุ้มแน่ ตื่มกันไปคลิปนี้กะเก็บเล็กผสมน้อยตื่มกันไปอีกคือเก่า
แม่นครับ
แต่ว่าก็บ่ได้ยอมแพ้เด้อพี่น้องจ๋ายังสิพากันไปล่อต่ออีกอยู่เด้อ่
แม นๆ
แต่ว่าคลิปนี้ก็ลาพี่น้องก่อนเดี๋ยวมันสินานเกินไปเนาะ
ครับ
พ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ๋าน้องอิ๋วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ